เข้าไปในรูผี แล้วก็ควงควงเอ็งเชื่อไหม มันร้องคำควรมาก น้าแหย่เข้าไป มันจะแฉะยังไงไม่รู้ละบอกไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยแต่น้าก็ยังมั่นใจนะว่ามันไม่ใช่ผี
โหนะ แฉะขนาดนั้นเลยนะ
เพื่อความสบายใจ น้าเลยขอมันแหย่ซ้ำ เท่านั้นแหละ
ผี
1,000,000%
โหขนลุกเลยนะเนี่ย
รายการน่ากลัวดีนะครับ
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย สองครั้งแล้วเว้ยเหี้ย
โอ้ย มึงจะร้องโหยหวนทำไมวะ อย่ามารักกูเลยมึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่ได้กูมีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว เฮ้ย ตาขอโทษ
อะไรของน้าเนี่ยนะ และที่น้าบอกว่าเรื่องเกิดในห้องแต่งตัว บอกได้ไหมว่าที่ไหน
พี่จ่อยปล่อยหุ่น
มองอะไร
แคบๆไว้จับนักคอมไว้เลย ตัดเข้าโฆษณาได้เลยตามหมอผีมา
ก็ไม่เลวนะ
เฮ้ย ไอ้แหนมเขาคัดไปตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้ก็โชว์ออฟจังเลย
เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
ชมพู่ กูรู้มึงอยู่แถวนี้ มึงไม่ต้องมาแอบเลย เฮ้ยหยุดด้วย
ไอ้โง่กูติดยันไว้ เฮ้ยเร็วๆเฉียดหนีอีกแล้ว
ชมพู่มึงจะลงดีๆหรือมึงจะเจ็บตัว
นะมา
นี่ เดี๋ยวเฉียดเอง แม่ ลงกระป๋องนะแม่นะ ไม่มีที่ไหนสุขเท่าบ้านเราแล้ว
เชื่อฟังกันดีนักนะมึงอ่ะ
ว่าไงพวกนายพร้อมยัง
แป๊บนะคุณหนู เอ้าชมพู่ลงกระป๋อง
เฮ้ย พวกนายยันหลุดอ่ะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูไม่น่าเชื่อมึงเลยเฉียด แล้วคราวนี้จะเอาผีที่ไหนมาปราบวะ
เฮ้ย ไม่ได้นะ เทปนี้มันสำคัญกับอนาคตของฉัน รวมถึงอนาคตของพวกนายด้วย
หมายความว่าไง
ก็ถ้าพวกนายทำแบบในคลิปไม่ได้อะคนดูที่บ้านอะก็จะหาว่าพวกนายเป็นแก๊งต้มตุ๋น แล้วก็เสียไปถึงโคตรเหง้าอาจารย์พวกนายด้วยแหละ
กลับเถอะเฉียด
เฮ้ย กลับดื้อๆอย่างนี้ได้ไงอะ
เอ้า
งง งง ฮะฝรั่งงง เอ้ย เฉียดคิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด เฉียดก็เลยเตรียมเอาไว้สแปร์
สวัสดีอาจารย์ พอจะมีของดีติดตัวไหมผมจะไว้กันผี
เช่าบูชา 999 องค์สุดท้ายในโลกนี้ มีหมื่นมีแสนก็ซื้อไม่ได้นะครับ
โอ้นะ กันผีแคล้วคลาด ขับรถแหกโค้งรถคว่ำ48 ตลบรอด
รอดตาย
รอดออกมาตายนอกกระจก
แน่
แต่องค์อื่นหรือจะเอา
โอ้ยไม่เอาวันนี้พกเงินมาน้อย โบราณเขาบอกว่าพระดีเหรียญดีต้องเอาใส่ไว้ในปากมันจะได้แคล้วคลาดและปลอดภัย อ้าว
น้า หนูว่าน้าตาฝาดไปแน่ๆเลยอะ
มา
นอนดึกหรือเปล่า
อ่อนพุ่ม
กินเหล้ามา
แล้ว
ดูดเนื้อมา
นับถือเจ้าแม่กวนอิม
งั้นก็ featuring กับเมียมาทั้งคืน
โอ้ยเฮ้ยพระลงคอไปเลยนี่อีหนูมึงเลิกถามได้แล้วกูจะตายเพราะมึงนี่แหละ
พี่สมรักมานี่ มานี่ พี่คุณแดงว่าไงคะ
ยังไม่รู้ว่ะเดาไม่ออก
เดี๋ยวเบรกหน้านะ หนูจัดเต็ม ทีนี้นะ คุณแดงก็คุณแดงเหอะ
เอางั้นเชียร์
จริงพี่ เอ้ย1 นาทีพร้อมถ่าย
เฮ้ย จะเริ่มถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่พี่
อ้าว ไอ้แหนมของพี่เนี่ยมันหายหัวไปไหนของมันน่ะ
อ้าว
อะโถเอ้ย ชมนิดชมหน่อยทำเป็นเหลิง
เฮ้ยพี่ป้อม เมียพี่มีชู้
เมียพี่มีชู้
ไม่ใช่พี่ ขอตัวนะ จะกลับไปเคลียร์ก่อน ขอโทษด้วย พี่แหนม
มันเป็นเกมไม่ใช่เหรอ โอเคโอเคโอเค เอาอย่างนี้แล้วกันนะหนูนาเนี่ยไปสวิตช์แทนพี่ เดี๋ยวพี่เนี่ยไปทำเรื่อง sound check เอง
เกดนัตตี้ผีนักแสดงเรียบร้อยยัง
เกดแต่งเสร็จแล้ว แต่ผีน้องก้อยอะมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้
ก็ไปตามสิ
กูว่านะ เดี๋ยวเราแยกกันไปตามหาดีกว่า
อืม
จะได้รีบกลับ กูกลัวว่ะ มึงไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวกูไปทางนี้เอง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ghost Day สดช่วงที่ 2 ช่วงนี้นะครับ ผมขอแนะนำว่าถ้าท่านผู้ชมใจไม่แข็งพอแล้วก็ เปลี่ยนช่องไปดูละครได้นะครับ เพราะสิ่งที่ผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ อาจเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของท่าน กับผีตัวเป็นๆและการปราบผีกันแบบสดๆในรายการของเรา และวันนี้เราได้รับเกียรติจากหมอผีมืออาชีพ ผู้ที่จะมาทำให้เราตาสว่างเรื่องภูตผีและวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องลี้ลับกันมานาน เชิญพบกับอาจารย์เม่นและศิษย์น้องเชียดครับ
พี่ป้อม คอยดูนะพี่ เรตติ้งเนี่ย พุ่งแน่ๆ
ท่านผู้ชม เตรียมพบกับการปราบผีสดๆ ครั้งแรกของโลก เชิญครับอาจารย์ จัดเต็มเลยฮะ
ไป ดูไหม
เอาไงอะ
มึงหยิบกระบอกเปล่ามานี่หว่า
เหรอ ชิบหายแล้วพี่เอาไงดีอะ
โมโม่ตามกูไป เฮ้ย ไอ้ผีร้าย นึกว่าอยู่ที่ไหน ปรากฏกายเดี๋ยวนี้ด้วย คุณผู้ชมครับ ที่เห็นต่อหน้าผมอยู่ตอนนี้คือวิญญาณร้าย แต่คุณอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าคลื่นความถี่ไม่ตรงกัน เดี๋ยวผมจะทำให้มันปรากฏตัวเองเช็ดยันแปดภพ มึงรู้จักอาจารย์เม่นตะไลโกดโคตรอยู่ไหลน้อยไปละ เฉียดนวมอาคม อยากจะลองดีกับอาจารย์เม่นใช่ไหม หลบอะหลบอะหลบไปไหนอะ หลบไปไหนอะฮะ ช่วยมองหาดิวะ
ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยอะหนูนาบนเวทีอะ
เฉียด แว่นไปดิ
ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอะ
เฮ้ย ผีอะไรวะ
เจ้าที่ป่ะพี่
ไม่ใช่แล้ว
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ห่วยแตก
ทำใจเถอะ เราทำดีที่สุดแล้ว
ไม่ได้นะพี่ เราเลิกทำรายการนี้ไม่ได้ ไหนจะรถหนูคอนโดหนูอะแล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหนมาผ่อนอะ
เอาเถอะใจเย็นๆปล่อยวางซะเถอะอย่าไปยึดติดมันมากนักเลย
หยุดนะ
แล้วหนูนาเป็นอะไรไปอ่ะ
มาพี่โอ๊ตจับหนูนาไม่ได้
โอเคพี่ได้เลย
ตุ๊กตามาดูเร็ว
อย่าเรียกกูละสิ
เหรียญที่อยู่ในกระเพาะ คุ้มครองลูกด้วย
ฝ่ายศิลป์เอาพลมาจดดูนาเร็วเร็วเข้า
นี่
เฮ้ยผมอยู่ ตอนนี้นะครับ ทีมงานของเราคนหนึ่งอะ มีอาการกระสับกระส่าย เหมือนโดนผีเข้าครับ
ไอ้หมอผี มึงกล้าลองดีกับกู
เอาไงครับท่าน
เฮ้ย ใจเย็นกันเว้ย เดี๋ยวบทศาสตร์ซ้ำรอย ทรงเนี้ย acting ล้วน
ไอ้โง่เอ้ย
ไป เข้าเว้ยเฮ้ย
ไหนบอกอย่าพึ่งไง
กูป้องกันตัว โดนขนาดนี้ยังยิ้มได้ของจริงแล้วมั้งเนี่ย ดูดิเฮ้ย อีผี
ขออยู่ด้วยคนนะ อยู่ด้วยกันจะอุ่นใจดิ
โอเค
สู้กูอะสู้กูอะ
ขออยู่ด้วยคนนะข้างในแอร์มันร้อน
โอเคครับนะ
เออ ไอ้หนู
สู้กูอะ
จำไว้ รถคอนโด รถคอนโด โอเค
ตัวแรงเลยเฉียดเอาของมา
ผู้อาคมพี่
ขอโทษนะคุณหนู
โอ้โหสุดยอดว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เรตติ้งขึ้น โอเค
โดนไปขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยเว้ยเฉียด
ปืนภาษาเสกพี่
คิดเหรอว่าพวกมึงจะทำอย่างกูได้อะ
กูจะฆ่าพวกมึงทุกคน
บวกสายสิญจน์พี่
เผาโหดด้วยอีหนู ไอ้เชียดลงไปมัดมันไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะทำพิธีไล่มาอีกทีเร็วเด้ แซ่แซ่
เบาๆหน่อยฉันแกล้ง
อ๋อพี่มาบอกว่าแค่นี้ยังเบาไป
อืม
ไอ้ควาย
อ่ะพี่มาด่าพี่ไอ้ควายด้วยอ่ะ
มึง
นี่มันรายการผีแน่เหรอเนี่ย
ย้ำอีกทีนะครับที่คุณเห็นตอนนี้นี่ เป็นเสียงโหยหวนจากปีศาจร้ายเลยนะครับไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนนี้นะครับ
จำไว้มึง
โหยมันเฮี้ยนจริงๆมันเฮี้ยนนักใช่ไหม
สงสัยจะออกแล้ว
สงสัยตอนเนี้ย ผีจะออกจากทีมงานแล้วครับท่านผู้ชม
มึงโดนซะ
แม่งเอ้ยผียังไม่ออกนี่หว่า
เอาอะไรอาจารย์
จะไปมา มา ไอ้หมอผีไอ้
ทำไมสองคนนั้นไม่สั่นขนาดนั้นนะฮะ
ไล่ผีอยู่ไง
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เมื่อกี้นะครับทำเอาผมอะแทบหยุดหายใจไปเลยทีเดียว และตอนนี้ อาจารย์ทั้งสองท่านได้ไล่ผีที่เข้าสิงทีมงานออกไปเรียบร้อยแล้วครับ
ดีใจจังเลย งานออกมาดี
แสดงว่าผมได้ตังค์แล้วใช่ไหม
ยัง Shut up
เฮ้ย หน้ากูไปไหนวะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ก็คุณหนูดิผีเข้าอ่ะ แล้วก็ซ้อมเราเอาซ้อมเราเนี่ย ระบมไปหมดเลยอ่ะ
เอ้ยเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจคือเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เรตติ้งเบรก2ดีมากเลยนะรุ่นน้องฉันโทรมารายงานว่าเรตติ้งอ่ะชนะรายการวิทยวัฒน์นะ
ว่าแต่ว่าไอ้ผีที่ออกอ่ะมันออกแล้วมันไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไปสู่สุคติแล้วมั้ง
ไม่ใช่แล้ว ฉันรู้แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
ทำไมหน้ามันเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นวะ
เราเหลือทีมงานอยู่แค่นี้ครับ แล้วมันจะทำการถ่ายทอดสดต่อไปได้ยังไงอะ
ยังไงก็ต้องได้
แล้วเรื่องผีล่ะครับ
ว่าไงพวกนายสองคน
จะห่วงอะไร เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ก็ดี เราจะได้เผยให้คนทั่วประเทศได้เห็นการถ่ายผี ผ่านทีวีเป็นครั้งแรกในโลก
การถ่ายทอดสดครั้งเนี้ยฉันจะทำให้พิธีกรปากหมา มันอับอายขายขี้หน้าไปเลย
นี่เหลืออีกกี่นาทีถึงเวลาถ่ายทอดสดครับ
อีก2 นาทีพี่
น้องผู้หญิงที่ผีเข้าทำภายในป้อมได้นะ
ได้พี่
ดี ใครถ่ายผีให้ฉันได้ฉันจ่ายไม่อั้น
งั้นเราจะแบ่งเป็น2ทีมออกถ่ายผีนาคอมเป็นพิธีกรให้หนูนะคะนะ
ถามกูสักคำไหมว่ากูจะไปอ่ะ
หรือถ้าเขาไม่ทำฉันจ่ายให้เยอะนะ
ไม่อยู่ไหนครับ
งั้นผมคุม switching แทนในป้อมเอง
อ้าวนึกว่ากลับกันไปหมดแล้ว แล้วนี่มาอยู่อะไรกันตรงเนี้ยคะ
เอาละเอาละเธอมาก็ดีแล้วเกดเดี๋ยวช่วยฉันคุมเสียงด้วย ถ้างั้นก็ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ว
ไป
นี่หมอผีที่มาออกรายการวันเนี้ยหล่อเวอร์ ก็เออดิ <laughs> โดนมากอ่ะ นี่ถ้าได้นะกูจะยอมบวชชีไปอยู่สำนักเดียวกันเลยอะ คนเนี้ยกูรักจริงโว้ย <laughs> ห่วงก็แต่อีกูปรีเกตนั่นแหละมันจะง่าไปซะก่อน แค่นี้ก่อนนะเว้ยงานเข้าอ่ะ พี่ป้อมมาตามแนตตี้เองเลยเหรอคะ แนตตี้อะไม่ได้อู้เลยนะคะ ไม่เห็นต้องทำหน้าดุขนาดนี้เลยอะ แนตตี้กลัวไปหมดแล้วอะ ไม่เชื่อก็ลองจับนี่ดูสิคะ ดูสิ ใจเต้น ตุบตุบตุบไปหมดแล้วอะ